ไปกันที่เทศบาลเมืองท่าบ่อครับท่านผู้ชม เปิดประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่สามนะฮะเพื่อขอยติความเห็นชอบในร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับซึ่งการเสนอรับหลักการ ต้องเลื่อนพิจารณาไปในวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับ ที่ห้องประชุมสภาท่าเสด็จเทศบาลเมืองท่าบ่อนะครับจังหวัดหนองคายนายมานะชายเจริญสุขประธานสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อได้เปิดประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่สามนะฮะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมียติข้อความเห็นชอบร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของเทศบาลเมืองท่าบ่อทางด้านการบริหารงานทั่วไปด้านบริการชุมชนและสังคมด้านการเศรษฐกิจนะฮะและก็ด้านอื่นๆเช่นเรื่องของการประปาสถานธนานุบาลรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้าน ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ ซึ่งสมาชิกก็ได้ยกมือสนับสนุนนะครับยติอย่างเป็นเอกฉันท์ สิบเจ็ด เสียงนะฮะแต่ไม่ยอมรับหลักการจ่ายงบประมาณโดยมีนายสง่าเลิศทรัพย์สินสทเขตสองนะครับได้อภิปรายว่าไม่สามารถรับหลักการได้เนื่องจากผิดเทศบัญญัติของกระทรวงมหาดไทย ต้องให้ฝ่ายบริหารทำรายละเอียดโครงการต่างๆยื่นให้สมาชิกได้รับรู้รับทราบก่อนว่า งบประมาณที่เสนอเสนอมานะฮะมีโครงการอะไรบ้างต้องเขียนให้ครบทุกกระบวนการยกตัวอย่างเช่นงานก่อสร้างต้องเขียนทั้งค่าวัสดุค่าก่อสร้างรวมถึงค่าแรงต่างๆมายื่นให้สมาชิกได้ทราบนะฮะและจะได้พิจารณาจึงจะยอมรับหลักการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ครับ ทางด้านนายประภาสนครภักดีนะครับนายกเทศมนตรีเมืองท่าบ่อก็ได้บอกกับสมาชิกว่า ขอให้สมาชิกนะครับรับหลักการไปก่อนแล้วรายละเอียดจะส่งให้สมาชิกภายหลังนะฮะซึ่งนายสง่าเลิศทรัพย์สินเนี่ยก็ยังยืนยันตามเดิมครับโดยได้อภิปรายสลับกันไปมานานถึงครึ่งชั่วโมงประธานสภาก็เลยให้พักการประชุม สิบ นาทีครับภายหลังพักการประชุมนายมานะชาเจริญสุขประธานสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อนะฮะก็ได้พิจารณาให้เลื่อนการรับหลักการงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปในวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม พร้อมให้ฝ่ายบริหารทำแบบฟอร์มโครงการต่างๆให้สมาชิกได้ศึกษาก่อนวันพิจารณาร่างรับหลักการครับ จากนั้นนะฮะก็เข้าสู่ระเบียบวาระอื่นๆโดยมานะชายเจริญสุขนะครับประธานสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อก็ได้ปิดการประชุมสมัยสามัญที่สามของเทศบาลเมืองท่าบ่อลงในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
ให้ท่าน นายกได้เตรียมเอกสารรายละเอียดตามที่ผมได้นำเรียนนั้นมาพิจารณาใหม่อีกทีนี่คือถูกต้องตาม หนังสือสั่งการ